อ้าวพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้ว มักพี่น้องมีคอมเมนต์เนาะ ว่ามักเฮ็ดอาหารมักเบิ่งเฮ็ดอาหาร อันนี้บอกผู้เฮ็ดอาหารนะพ่อครัวนี่
สบายดีพี่น้องบ่เป็นล้างผักให้แม่ซื่อ
ล้างผักซื่อๆ คือพ่อครัวพ่อลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็อีแม่
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อันนี้มันปิ้งอะนะ ปิ้งสิ้นหมูไข่ คุณภรรเมียเพิ่น
กินง่วง
ถึงว่าบ่ เพราะว่าลูกเพิ่นกินนมเนาะเฮ็ดกินอิหยังก็ อยากพิษพี่น้องเอ้ยเจ้านางนะ
ระวังน้ำลูก
ระวังกับลูกเพราะว่ากินนมแม่
ลูกอันเด็กหมักหนึ่งท้องพี่น้องเลย กินหยังก็หนึ่งท้อง
เพราะว่ามันนั่นน่ะมันเป็นแต่น้อยนี่ห้องไปเฮ็ดกินอัน มันอันกินพิษแต่น้อยแล้วเยื่องมาเลยพี่น้องเอ้ยเยื่องง่ายบัดนี้ ท้องไข่ง่าย
จักเป็นหยังจะหนึ่งเล็กๆอ่ะ
อันน่ะ
กินหยังวะ
อิหยังวะเขาสิบอกอิหยังวะลืมเลย เออ แมงดาเนี่ยมันอ่อนไหม
มันอ่อนแล้วมันบ่อยากหอม
ปิ้งแมงดาเนาะซื้อมาแต่ตลาดพู้นแหละ
โตเท่าไหร่
สามโตนี่20,000
<laughs> เด็กเนาะ บ้านเขาขายตะกี้ตัวละ10 บาท
บ่ ก็ อันนี้ก็ซ้ำ โตละ10 บาทนะ10 บาทก็เท่าใด7,000 3 1 21ซ้ำโตละ10 บาทกันเลยนี่
คือกันเนาะ
<laughs> เพราะเงินกีบมันนั่นน่ะ เฟ้อเนาะ10 บาท7,000 กีบ มีแต่เฮ็ดอาหารเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้มักเฮ็ดมักคอมเมนต์ให้เฮ็ดอาหารคอมเมนต์ก็เฮ็ดอาหารให้พี่น้องเบิ่งอีก อันนี้ขัวขี้ปลาเนาะเฮ็ดแจ่วให้พี่น้อง คนในเฮือนนี่ต้องให้อีแม่เฮ็ดอย่างแรกเอาพี่น้อง ว่าซั่นน่ะกินบ่คัก กินได้อยู่กินบ่แซ่บอันนี้แม่เฮ็ดแล้วไคแน่แซ่บ
แจ่วก็ยัง บ่อยากให้ผู้ได้ก้อย
แจ่วนี่ต้องให้อีแม่ก้อยกันนะ
จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยเคยกินแล้วก็ อยากกินกับแม่เฮ็ด
มันผู้อื่นเฮ็ดกันมันจังได๋เนาะเราอาจสิเคยกินแต่น้อยหรือว่า คันสิเว้าว่าแซ่บก็เดี๋ยวเขาสิว่าเราญ้องแม่ตัวเอง <laughs> แต่เราสำหรับเราไปกินหม้องอื่นเนาะก็บ่เท่าฝีมือแม่
รสชาติที่เคยชิน
ขนาด บ่มุ่งกัน มาอยู่พี่ยังกินรสชาติอีแม่ได้เมื่ออยู่บ้านเพิ่นก็
กินบ่แล้ว
กินรสชาติหนึ่งเด้
<laughs> กินบ่แล้ว
เพิ่นกินบ่แล้วบัดนี้
ของเขาในดองบ่กินน้ำปลา
อืม
บ่กินน้ำปลาบ่กินปลาแดกบุง
อืม
มันกินบ่แล้ว แต่ก็
หรือมันเป็นหยังหม่องหรือว่าตั้งบ่เคยกินแล้วบ่กินบ่
อืม
เออบ่ได้เป็นหยังบ่
บ่
เออ
บ่ได้เป็นหยังบ่ได้ผิดหยัง
เคยกินแล้วก็บ่ได้กิน
อืม
เราว่าเราเหม็น
อืมพี่ auto พี่ลูกพี่พี่
นี่ลูกนี่
พี่พี่
น้ำปลาน่ะเราเหม็นน้ำปลา
เออ
ปลาแดกปรุงน่ะต้องบ่เคยกิน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าไก่ก็ไปส่งแบงค์ ค่ำมาก็ไปหาแบงค์พี่น้อง บินห่าน
เอ้า
แล้วก็
ยังได้ไปส่งบ่
เออหักซื้อรถถีบให้แล้วค่ำนี่บ่ได้ไปส่งแล้วบัดนี้
อืม
ซื้อรถถีบให้แล้ว1,000กว่าบาทนี่แหละ คันเพิ่นอยากได้สกูตเตอร์แล้วพุ่นแหละ โอ้สกูตเตอร์บ่ต้องขี่เลย ขี่รถถีบไปแล้วว่าเจ้าอั่น ช่วงนี้ก็ พ่อก็บ่มีเงินว่ะ ขี่ถีบซื้อถีบให้1,000กว่าบาท พันเท่าไหร่วะ1,300หรือ1,500เราก็ลืมจำบ่ได้ คันบ่เบิ่งสลิปเอาโอนเงินอยู่ มันเหลือคันเดียวนะเขาเลยขายพันปลาย
อืม
ปกติเขาขาย2,000กว่า2,200
มันบ่มีตัวเลือกเนาะ
อืม แบบอันนั้นเด้แบบเปลี่ยนเกียร์ได้เด้ ใส่เกียร์ พี่น้องอยากให้ไก่เฮ็ดคลิปแบบใดถ่ายคลิปแบบใดเนาะอยากให้มีคอนเทนต์แบบใดเนาะก็บอกได้เด้อ แต่เฮ็ดได้แต่ยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้า
เพราะว่าไก่บ่มีเวลาถ่ายกลางเว็นเนาะพี่น้องเนาะ กลางเว็นไก่บ่มีเวลาถ่ายไก่นั่งขายเครื่อง
โอ้ย บ่คิวมันได้อ่อน
บ่เที่ยวบ่ แมงดาอ่อน
คิวมันได้อ่อน
มันจะอ่อนกับแบบ เขาจับมันลายเลย
เหนียวมันออก
เออ จับมันลายเถื่อแล้วมันเหนียวออกหมด
เหนียวมันออกเบิดแล้วมันบ่คิว จับบ่ได้ก็เหี่ยวบาดนั้นจับบ่ได้ก็เหี่ยวบาดนั้น
โอ้ย หิวข้าวได้เนาะขอซิมหน่อยเด้อ
ซิมบ่มีแก้ว เบิ่งเด้อบักพริกแม่นี่อย่าให้มันดำเด้อ
auto ก็ไปโรงเรียนได้ไหมพี่น้องไอ้ผู้สาวนี่ แม่เตียงเอาไป
ไปหาเอากระทงอองก็ไปหาเอาเอง
หาเองเหรอ แม่พี่น้องความมันถูกความมาโดด
ไปจับเอามาออง แม่แม่ เพิ่นให้ใส่ให้
เหรอเออ ไปกับไผย่า
ไปกับย่าย่าก็เห็นตู้ไปแล้วก็แล่นเมื่อใส่เสื้อผ้า
อืม
ไปนั่น มันบ่ได้ที่เด้อแจวนี่
บ่เผ็ดบ่
หึ
บ่เผ็ดบ่
บ่เฮ็ดแล้วก็ใส่ปลาแดก
แจ่วนี้แจ่วขี้ปลานะ
แม่น
อืม ใส่อีก อีแม่กันกับอีนางกัน ก็บ่ม่วงพี่น้องเอ้ย เอาลูกเอาหลานอีแม่บ่ หลานบ่ได้ก็บ่วิด
เอามาพอแล้ว
หักอัน เราเลี้ยงลูกมาสี่คนเนาะลูกอีแม่ เรายังบ่ยากเท่าหลานเรา
บ่ได้ยากน้องเอ้ยเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานยากกว่า ถ้าแม่นว่าสมเทียมเนาะเลี้ยงลูก10คนยังบ่เท่า
อืม
หลาน
มันเป็นจั่งใดแม่
มันตามสมัยมันแต่ว่ามันยากมันส่อเด็กน้อยคุมื้อนี่นะ มันสลาดบ่หึยัง
คือไปกินไหม
โอ้ยยังว่าอย่าจีใหม่ใหม่เลยนะ
พอแล้ว
พอแล้วยังว่าเอามา
มันไหมพอแล้ว
เอิ้นซ้ำก็เอิ้นบักหลาแต่เฮิงเอามาเอามาอยู่ อัน
ให้มันเย็นก่อนแม่เนี่ย
เฮ็ดหยังกะ บ่ได้อัน บ่ได้คือลูกเฮาใด
อืม
ลูกเฮาน่ะสิหลีดงอมๆแง้มๆอันนี้ฮู้เด็กน้อยเดี๋ยวนี้
กินเหยื่อนางบอก
auto นี่บ่
ว่า เบิดกูคนแต่ละคนเลี้ยงหลานเขาจม ก็แม่นเบิ่งดู มาใส่ เลมอนมาเบิ่งน้ำมนต์
อืม
ยาโอ้ย มีแต่พวกปวดหัวเลยนะ
<laughs>
ไปโรงเรียนบัดนี้แตกยัวยัว ครูผู้หนึ่งนะแต่ครูยังน้อยหากับไปกับท่านหูเพิ่น มาเอาเด้อกระปูไผนี่มา <laughs> บอกครูดาวมาเก็บเอาแม่กระปูเจ้านี่ว่าซั่น
ใครเอาปูไป นักเรียนบ่เอาปูไป
นักเรียนนั่นแหล้วอันเอิ้นว่ากระปูมันเด็กน้อยเด้ซัมซุงออโต้นั่น
เออ เออ เออ
มาเก็บเอาเด้อกระปูเจ้านี่เขาแถวนี่ว่าซั่น
<laughs> หยังน้อลูกข้อย
เป็นหยังบัด มันหาหยังบัดนี้ บ่ได้
เป็นหยังลูก
ให้เอื้อย
หาเอื้อยยัง
เอื้อยเอาเสือไว้เมีย
ฮะ
เอื้อยเอาหยังเมียน บ่ได้ใจ
อืม ติดตับนี่เอาแต่ใจเลยพี่น้องเอาโตนี่โอ้ย แต่สิ
ให้คือเจ็บนี่ได้
เลี้ยงแบบทะนุถนอมจะได้เอาโตพี่น้องเอ้ย
เอามาให้นี่ คันผู้หนึ่ง คันผู้หนึ่งให้นี่ สิไปอัน โอ้มันผู้อื่นโอ้นี่บ่เช่าคันบ่แม่นผู้ให้ลูกโอ้แพง
อือฮึ
เช้า
เอาล่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อลาละพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้อง
เพื่อสิเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยหัวน้ำลูกน้ำหลานค่ะมืดจังเฮ็ด ป้อนข้าวหลานแล้วซะก่อนจึงมาเฮ็ดกับข้าว